ผมบอกได้เลยว่า เขมรไปอยู่ที่ไหนก็หน้าด้าน ไปอยู่ที่ไหนก็ ขายขี้หน้าไปอยู่ที่ไหนก็ มันไม่สำนึก ล่าสุดนะครับทุกคนสาวเขมรท่านหนึ่งนะครับ ได้ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้าร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านบุฟเฟ่นะครับ ระดับอ่า ระดับร้านอาหารญี่ปุ่นน่ะมันต้องมีคนเยอะอ่าอาหารก็ต้องแบบดีๆใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอ่า เข้าร้านบุฟเฟ่นะครับสาวญี่ปุ่นคนไอ้สาวกัมพูชาคนนี้เข้าร้านบุฟเฟ่ เธอนั้นได้ไปหยิบนะครับใส่มือเปล่านะครับใส่มือเปล่าแล้วก็ไปหยิบอาอาหารที่อยู่ในถาดที่อยู่ในอ่าที่เขาวางไว้อ่าเป็นเมนู เมนูอะไรบ้างก็ไม่รู้นะทุกคนอยู่ประเทศญี่ปุ่นสาวเขมรคนนี้ไปหยิบด้วยมือเปล่านะครับ มือเนี่ยไม่รู้ว่าไปล่วงอะไรมาหรือเปล่าไปจกอะไรมาหรือเปล่าเออได้ล้างมือบ้างไหมถุงมือก็ไม่ใส่เออรักษาความสะอาดก็ไม่มีนะครับอ่าสาวเขมรคนนี้ไปล่วงมือเปล่านะครับไปหยิบนะครับไปหยิบสิ่งของไปหยิบอ่าอาหารการกินนะครับเพื่อที่จะนำไปกินนั่นเองนะครับเลือกอาหารนั่นเองนะทุกคนแต่แล้ว ก็โดน พนักงาน สาวญี่ปุ่นนะครับเธอก็น่ารักนะทุกคนเธอก็ใจดีมากนะครับพนักงานเสิร์ฟคนนี้นะก็น่ารักมากนะครับทุกคนสาวญี่ปุ่นใจดีมากนะครับเธอไปเห็นอ่าสาวเขมรคนนี้พฤติกรรมของคนเขมรคนนี้อ่าที่กำลังหยิบอาหารแล้วสาวญี่ปุ่นคนนั้นก็ มาตักเตือน เขาบอกว่า มีที่คีบอยู่อ่าแต่ทำไมต้องใส่มือทำไมต้องใส่มือหยิบอ่ามันมีที่คีบอยู่ใช่ไหมทุกคนทุกคนก็คงเข้าใจนะครับไปร้านอาหารไปไหนก็ตามไปเป็นร้านหมูกระทะเราก็ต้องมีที่คีบต้องมีที่หนีบใช่ไหมต้องมีที่ตักใช่ไหมอ่าเราไม่ต้อง ไม่มีใครหรอกที่จะใส่มือเปล่าไปล่วงนะครับทุกคนแต่นี่ สาวเขมรนาไม่อายนะครับบอกได้เลยว่าเขมรไปอยู่ที่ไหนก็มันสร้างพฤติกรรมไปตรงนั้นนะครับถ้าอยู่ประเทศไทยมันก็สร้างพฤติกรรมไว้ในประเทศไทยไปอยู่เกาหลีมันก็สร้างปัญหาอยู่ในเกาหลีไปอยู่ประเทศไหนก็ตามนะครับไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นมันก็สร้างปัญหาไว้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทุกคนทุกประเทศอ่ะตอนนี้ก็คือ เห็นนิสัย ของคนเขมรแล้วนะครับไปอยู่ที่ไหนก็สร้างแต่เรื่องนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่า คนเขมรเขามีสมองคิดบ้างไหมเขาได้ดูคนอื่นเขาทำบ้างไหมก่อนเราจะหยิบอะไรก่อนเราจะทำอะไรลงไปคนเขมรได้ดูได้อ่า คลิปคนอื่นบ้างไหมได้ไปกินของดีๆบ้างไหมตามห้างตามอะไรก็ตามเราต้องใช้ อุปกรณ์ ในการตัก นะครับ ผมเตือนอันนี้ผมบอกนะครับผมบอกสาวเขมรนะครับทั้งหลายนะครับผมเห็นมาหลายคนแล้วล่าสุดนะครับสาวเขมรคนนี้ก็ ไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจพนักงานในร้านไม่พอใจ สาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับ ด่านะครับด่าพนักงานญี่ปุ่นแบบคำหยาบคายมากครับทุกคน ถ้าเราแปลได้นะครับผมจะแปลให้ได้ถ้าผม พูดภาษาญี่ปุ่นได้ฟังภาษาได้นะครับผมก็จะพูดให้ทุกคนฟังให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แต่นี้ผมก็ ไปเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับไปฟังคลิปที่เขาส่งมาให้ผมนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้นะ สาวเขมรคนนี้ไปกินข้าวในร้านบุฟเฟ่นะครับอ่า เป็นร้านดังนะครับระดับประเทศญี่ปุ่นเลยแหละอ่าพนักงานก็ต้อนรับอย่างดีแต่แล้วสาวเขมรคนนี้นะครับ ไปหยิบของอ่าไปหยิบของด้วยมือเปล่านะทุกคนถ้าเป็นทุกคนทุกคนพอใจไหมครับทุกคนเขามองมันเป็นร้านอาหารแบบ ระดับอ่ะอ่ะเป็นอาหารระดับใหญ่ในในจังหวัดอ่ะว่ากันได้อ่ะในประเทศญี่ปุ่นอ่ะอ่ะเป็นอาหารดังอ่ะมีชื่อเสียงอ่ะ เป็นอาหารแพงอ่ะอ่าทุกคน แล้วมีคนมาหยิบอย่างเนี้ยอ่ะ เราก็ไม่พอใจใช่ไหมทุกคนอ่าแต่นี่สาวญี่สาวญี่ปุ่นใจดีมากนะครับแล้วก็ เจอสาวเขมรคนนี้ด่าว่าคำหยาบคายนะครับด่าน้องสาวญี่ปุ่นเละหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็ไม่พอใจคนญี่ปุ่นนะครับ โอ้โหทุกคนนี่ขนาด สาวเขมรคนนี้นะครับขนาดเธอน่ะ ทำผิดกับประเทศญี่ปุ่นนะทำผิดกับร้านเขานะมีความผิดนะทุกคนอ่า แต่คนเขมร แต่สาวเขมรคนนี้ไม่ยอมรับนะครับเถียงพนักงานนะครับด่ากลับ ว่าให้พนักงานสาวญี่ปุ่นนะครับ โอ้โห นิสัย เขมรเป็นแบบนี้นะครับทุกคนจำไว้เลยทุกคนพี่น้องชาวไทยและพี่น้องอ่าที่ดูผมอยู่จำไว้เลยนะครับ สาวเขมรคนเขมรไปอยู่ที่ไหนก็สร้างปัญหานะครับ ไม่มีใครอยากต้อนรับนะครับทุกคนถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับนี่แหละเขาเรียกว่า หน้าไม่อายนะครับหน้าไม่มีเลือดนะครับ ทำผิดแล้วก็ไม่ยอมขอโทษอ่าไม่ยอมแบบเสียเปรียบนะครับ ต่อสู้อย่างเดียวได้ไม่ได้ชนะไม่ชนะไม่สนต่อสู้อย่างเดียวนะครับ คุณน่ะทำผิดแล้วคุณก็ต้องยอมรับผิดใช่ไหมทุกคนอ่ะผมขอโทษหนูขอโทษครับหนูขอโทษค่ะแค่นี้มันก็จบแล้วแล้วจะสร้างปัญหาทำไม นี่แหละนิสัยของคนเขมรเห็นไหมทุกคนสอบหาเรื่องสอบสร้างปัญหา อ่า ที่แน่ๆนะที่สาวเขมรคนนี้เอามือไปล้วงเอามือไปหยิบกับข้าวนะผมว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าเขาเจตนาที่จะทำอ่าทำคลิปออกมาหรือเปล่าให้ชาวโลกเขารู้หรือเปล่าว่าเออประเทศเขมรมันหน้าด้านคนเขมรมันหน้าไม่อาย อ่าหน้าด้านที่สุดอ่ะอ่าทำอะไรก็ไม่มีสมองคิด อ่ะทุกคนทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวินบ่าวลาวนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับใครคิดเห็นยังไงทุกๆท่านคิดเห็นยังไงบ้างกับสาวเขมรคนนี้เอามือไปล้วงจกอ่ากับข้าวหลักของสาวญี่ปุ่นนะครับเป็นร้านอาหารมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเป็นร้านใหญ่มหาศาลนะครับแต่สาวเขมรคนนี้เอามือไปล้วงไปจกนะครับโอ้โหหน้าไม่อายนะครับแบบไม่มีเกียรติไม่น่าแหละครับทุกคนทุกคนฟังนี้ไว้นะ ไม่น่าแหละประเทศเขมรถึงไม่ไปไหนคนเขมรเขาถึงตอแหลได้นะครับเพราะว่านิสัยเป็นแบบนี้นี่เองนะครับนี่แหละนิสัยแท้จริงของเขากำลัง กำลังปรากฏให้คนชาวโลกเขารับรู้ว่าคนเขมรนิสัยยังไงเป็นยังไงนะครับอ่าสอบมีเรื่องเกือบทุกประเทศนะครับทุกคนครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ